สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะในช่องของ BANKY BERGUA นะครับแล้วก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับในปี 2022 แล้วนะฮะปีที่แล้วผ่านไปเร็วมากเหมือนไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะอยู่แต่บ้านเนาะไม่ได้ไปไหนเลย แล้วก็ปีใหม่นี้ก็เลยอยากจะช้อปปิ้งอยากจะซื้อเสื้อผ้าของที่แบบเซลล์ลดราคาแน่นอนเราชอบของถูกอยู่แล้วไงก็เลยต้องมาช้อปปิ้งนะครับมีความเชื่อว่าถ้าเราซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆใส่ในปีใหม่เริ่มต้นด้วยปีใหม่นะฮะอะไรดีๆก็จะเข้ามาในชีวิตหรือเปล่าหรือเราคิดไปเองเนาะเอาจริงๆก็คืออยากได้ของใหม่นั่นแหละอยากซื้อเสื้อผ้าใหม่นั่นเองหาข้ออ้างไปเรื่อยเปื่อยนะว่าจะแบบโชคดีมีชัยอะไรก็ว่าไปนี่ก็คือเสื้อผ้า ZARA นะครับเป็นเสื้อผ้าที่แบรนด์ที่แบงค์ชอบเหมือนกันเพราะว่าราคาก็คือจับต้องได้เนาะไม่แพงมากเกินไปจะมา unbox ให้ดูว่าแบงค์ช้อปปิ้งอะไรไปบ้างนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้คือ unbox ไปแล้วเนาะเสื้อผ้าจากจีนซึ่งแบบหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะอยากให้ลองใส่ให้ดูบ้างแน่นอนเดี๋ยววันนี้ unbox แล้วก็เดี๋ยวจะมาใส่ให้ดูด้วยว่ามันเป็นยังไงนะครับอ่ะมาดูกล่องแรกเลยนะครับกล่องแรกก็คืออะไร นี่แพ็คมาดีงามนะเป็นแบบฟอยล์กระดาษอย่างนี้นะครับก็นี่เลย นี่ เป็นเสื้อผ้า knitting นะครับเป็นผ้าคล้ายๆเป็น ผ้าทอนะครับ อันนี้เป็นสีน้ำตาลที่มีความนิ่มมากก็จริงๆอะอยากได้ไซส์ที่มันเล็กกว่านี้แต่ว่าพอดีมันเหลือเนาะไซส์แต่ไซส์ใหญ่แต่ก็คิดว่าโอเคพอใส่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นสีที่แบบชอบนะครับ เหมือนกันสั่งมา2สีแต่ว่าตัวนี้จะไซส์ใหญ่กว่านะครับเป็นผ้า knitting แขนยาวกะว่าจะเอาใส่แบบ feel แบบขาวๆอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยก็อาจจะตัวใหญ่นิดนึงแต่ไม่เป็นไรเนาะเราก็ถือว่าใส่เป็นแบบ oversize เกาหลีโอปป้าอะไรก็ว่าไปหรือเป็นป้าหรือเป็นลุงอะไรก็ว่าไปนะฮะถือว่าราคาจับต้องได้อากาศแบบช่วงแบบต้นปีหรือว่าปีใหม่นะครับก็เป็นอะไรที่แบบเย็นๆนิดนึงนะฮะก็เลยกะว่าจะหาเสื้อแบบสเวตเตอร์อย่างนี้เพราะว่า เป็นเสื้อที่เรียบๆแต่ว่าใส่ได้ทุกโอกาสมันผ้าเพราะว่าผ้ามันไม่ได้หนามากเกินไปนะครับก็อันนี้โอเคถือว่าแบบชอบนะครับ ถัดไปนะครับ นี่ ตัวนี้ เป็นสเวตเตอร์อีกแล้ว ตัวนี้ที่แบงค์เคยใส่ไปนะฮะ ก็นะครับ ตัวนี้คือชอบสีเหมือนกันนะครับ เรียบๆไม่มีลายอะไร แต่ว่าเวลาถ่ายรูปออกมาแล้วดูสวยมากนะครับ เพราะว่ามันจะดูแบบมีความเป็นแบบสายฝอ ถ้าเราใส่กับเครื่องประดับใส่กับสร้อยอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะเก๋ดีนะครับ อันนี้เคยใส่ไปแล้วเนาะ แอบเอามาใส่ก่อน แต่ว่ายังไม่ได้ unbox ก็เลยแบบขอนิดนึงนะครับ ถัดไปนะครับ กล่องนี้ใหญ่หน่อยเป็นอะไรเอ่ย นี่จ้า สเวตเตอร์อีกแล้ว แต่คือตัวนี้คือตัวใหญ่มาก เพราะว่าไซส์เล็กมันหมดแล้ว แต่ว่าชอบดีไซน์ชอบสีของมัน ชอบที่ตรงแบบมีสกรีนตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็คือเนี่ยเห็นไหม ด้านหลังก็จะมีเขียนแบบสกรีนตัวอักษรอย่างเงี้ย คือใส่แล้วน่าจะสวยก็เลยกะว่าจะซื้อมาใส่แบบถ่ายรูปแต่ผ้าแอบหนาอยู่เหมือนกันนะอันนี้นะฮะ เนาะแต่ชอบสี เนี่ยเวลาใส่แบบ ดูเป็น oversize ดูแบบ hello ดูเป็นแบบสายฝอหรือสายเกาก็ไม่รู้นะฮะอ่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสื้อนะครับเนาะที่ชอบสั่งเพราะว่ากางเกงอ่ะเราคิดว่าน่าจะไปลองที่ช็อปน่าจะโอเคกว่า เพราะว่าเหมือนเคยสั่งมาแล้วกางเกงมันใหญ่เกินไปก็เอาไปคืน แต่ว่าเสื้อเราใส่ได้อยู่แล้วไง มาดูกล่องนี้นะครับ กล่องนี้เป็นอะไรยังไงเนาะ นี่นะฮะในกล่องเวลาเปิดมาเขาก็จะมีแบบแพ็คมาดีงามอยู่นะ เนี่ย นี่จ้า นี่ก็จะเป็นกางเกง ซึ่งเราคิดว่ามันใส่ได้อยู่แล้ว เป็นกางเกง เป็นผ้าแบบ อัดพลีทเนาะ เป็นใส่เป็นคล้ายๆเป็นแบบตัวแบบใหญ่ๆหน่อย เป็น oversize นะครับ ก็คิดว่าน่าจะใส่ได้พอดี เพราะว่าอันเนี้ยคือ มันสามารถแบบยืดหยุ่นได้เอวก็คือเป็นยางยืดนะฮะ อันนี้แบงค์ใส่เป็นไซส์ M นะครับ เอวประมาณ 31-32 อะไรเงี้ย แต่ว่าอาจจะต้องเอาไปตัดขานิดนึงแหม ก็เราไม่ได้แบบ หุ่นแบบ นะสูงอ่ะ ก็เลยอาจจะต้องตัดขานิดนึงนะครับ อันนี้ แต่ว่าชอบสี คือจริงๆไม่ชอบกางเกงสีขาวมากนะครับ แล้วก็เห็นอันนี้เป็นผ้าอัดพีชแล้วก็เซลล์พอดีก็เลยต้องจัดแล้วนะฮะ ใส่กับได้หลายแบบ เข้ากับเสื้อหลายตัวมากนะครับ ก็อันนี้มีแค่กางเกงตัวเดียวนะครับ ส่วนใหญ่เวลาเราสั่งไปเราก็จะสั่งเป็นแบบหลายตัวเนาะ แล้วก็พอเวลาเขาส่งมาอาจจะแบบบางตัวอาจจะแบบอยู่ช็อปนู้นช็อปนี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เขาก็เลยส่งมาหลายกล่องนิดนึง ต่อไปมาดูกล่องนี้ กล่องนี้อะไรเอ่ย นี่จ้ะเป็นกระเป๋าตังกระเป๋าตังอีกแล้วนะครับ เป็นสีเทาอ่อนเนาะไม่ชอบสีอันนี้มากนะครับ เพราะว่ามีความเป็นแบบ earth tone เนาะแล้วก็ราคาก็ดีงามมากนะฮะแล้วก็แบงค์ไม่ค่อยมีกระเป๋าแบบใบเล็กอย่างเงี้ยเผื่อแบบจะแบบใช้เงินแบบนี้ใส่เงินแบบนี้นิดหน่อยๆถือไปนู่นไปนี่นะคะก็สะดวกดีนะครับ แล้วก็แบงค์ชอบสีอันนี้เป็นหนังเทียมนะฮะเนาะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูข้างใน นี่ ก็มีช่องแบบพอประมาณแบบกรุบกริบนะฮะไม่ได้แบบช่องเยอะมากมายนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็มีที่ใส่เหรียญให้นะครับเนาะข้างในก็คือว่าแบบ เรียบๆอะกระเป๋าตังค์อะแต่อาจจะแบบ พองหน่อยนะเวลาใส่เงินอาจจะใส่ได้ไม่ค่อยเยอะ เราก็แค่แบบถือแบบเบาๆ อาจจะแบบใส่แบบพกพากระเป๋าแบบเวลาใส่กับกระเป๋า cross body อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบเก็บง่ายหน่อยนะฮะอันนี้เนาะโอเคก็แฮปปี้ดีชื่นชอบนะครับอันนี้ ต่อไปมาดู อีกอันหนึ่งนะครับ นี่จ้า เราก็ว่ามันหนักอะไรเนาะ ว้าวอันนี้ รองเท้าบูทสีแบบสีเทาสีครีม น่าจะสีครีมนะ อันนี้คือแบบหามานานมากจริงๆมันอยากได้สีขาว แต่มันไม่มีเห็นพอเห็นแบบZARA มันเซลล์พอดีเนาะก็เลยแบบซื้อมานะครับ เป็นสีครีมเนาะก็โอเคสามารถใส่ได้กับแบบชุดหลายชุดเลยนะครับ ก็ชอบนะครับ แต่ว่ามันดูเหมือนคู่ใหญ่มาก อันนี้เดี๋ยวจะลองให้ดูนะฮะว่ายังไงเนาะ นี่นะครับรองเท้าก็จะมีความหนังเทียมนะมีความอยู่ทรงเป็นทรงดีมากนะครับ ก็ข้างในก็ตรงนี้จะเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นยางยืดนะครับ ที่เราจะสวมเข้าไปได้เลย ไม่ต้องแบบมีซิปเนาะเพราะว่าถ้าเป็นซิปอ่ะมันอาจจะมีเดี๋ยวซิปตรงซิปแตกเป็นยางยืดอย่างเงี้ยอาจจะแบบใช้ได้นานกว่านะเพราะว่ามันจะ ไม่ค่อยซิปแตกเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตรงพื้นนี่คือแบบหนาประมาณ 1 นิ้วน่าจะนิ้วครึ่งอ่ะก็เพิ่มความสูงให้เราได้อีกนะฮะไม่ต้องแบบเสริมส้นกันเลยนะครับ แต่ชอบสีชอบอะไรอย่างเงี้ยคือกะว่าจะเอาใส่ไว้แบบใส่ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเห็นแบบใน IG แบบฝรั่งบางคนแบบใส่รองเท้าบูทแล้วมันดูแบบดูเก๋ดีนะฮะอันนี้ก็ชอบนะครับ เป็นไงกันบ้างครับทุกคนวันนี้แมงก็มา unbox ให้ทุกคนดูแล้วนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสื้อสเวตเตอร์นะครับเป็นแขนยาวนะครับถ้าใครชอบเสื้อผ้าแนวๆนี้นะฮะก็ลองไปดูที่ช็อปหรือว่าจะสั่งออนไลน์ในเว็บ ZARA ก็ได้นะฮะก็ถือว่าราคาแบบคุ้มค่านะครับเพราะว่ามันเซลล์เนาะเราก็จะได้ประหยัดเงินไปอีกนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ให้ช่องของแบงค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย